สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับ muffin chocolate นะคะทำง่ายมากๆนะคะใช้แค่ตะกร้อมือนะคะใช้เวลาผสมไม่ถึงห้านาทีเลยนะคะก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ผงโกโก้ค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ ผงฟูค่ะ จากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างกระจายตัวค่ะ วอร์มเตาอบเอาไว้เลยนะคะที่สองร้อยยี่สิบองศานะคะไฟบนล่างนะคะไม่พัดลมนะคะเราจะวางอบชั้นกลางนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ yogurt ค่ะ นมค่ะ นมเป็นนมรสจืดธรรมดานะคะนมกล่องหรือนมขวดนะคะ วานิลาเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะผสมจนน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ตรวจดูนะคะว่าน้ำตาลทรายละลายดีนะคะไม่มีเป็นเม็ดๆนะคะ จากนั้นนะคะร่อนในส่วนผสมของของแห้งลงไปค่ะ จากนั้นนะคะใช้ตะกร้อมือนะคะตะล่อมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ กวาดข้างอ่างขอบอ่างด้วยนะคะ เนื้อจะข้นๆแบบนี้นะคะ กวาดให้ถึงก้นอ่างแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ chocolate chip ค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ กวาดนะคะข้างอ่างขอบอ่างให้เรียบร้อยนะคะดูว่าไม่มีส่วนผสม นอนก้นนะคะ จะได้ประมาณ หกถึงเจ็ด กระทงนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดกระทงหรือขนาดพิมพ์ muffin ของแต่ละบ้านด้วยนะคะ เปิ้ลได้ประมาณหกถ้วยนะคะ เปิ้ลใส่ถ้วย muffin ทั้งหมดได้หกถ้วยนะคะจากนั้นนะคะด้านบนนะคะเราจะตกแต่งด้วย chocolate chip ค่ะ จากนั้นนะคะนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะฟูมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆเอาเขาออกจากพิมพ์นะคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะแล้วก็นุ่มมากๆนะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ